บุ้ยเขาก็ฮอดบ่ลูก กีฬาเขาก็ฮอดบ่
ฮ้อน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 
เอานี่แหละชีว
กรุงิเทพนะ
ตหมอลำ
มีกรรมแต่เกิด
วันนี้ร้องเพลงอันนั้นไหมเนี่ย
ร้องเพลงอะไร
อันยานเดยานตีว่าเอื้อยนี่เท่า เขาต้องร้องดิ
ต้องร้องเด้
ตืดดดแยกกันสิวะเท่าเท่า
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่แม่ที่กทมเขาหมักบ่าวรุ่นน้อง
เออมึงมาหลูใจแถวว่า เขาต้อง
หัวเหี่ยว
เดี๋ยววันนี้ยายก็จะใส่ชุดใหม่ ยายไปเจิมชุดใหม่มาเดี๋ยวเด้วันนี้น่ะ
ทำไมยายไม่ใส่ชุดอันนา
อันไหน
เอ๊ะ
ใส่ใส่ชุดอันไหน
อันนา
อันไหนโอ้ชุดเอลเซ่
เอลเซ่เอล
เอลเซ่มันยายหิวขนมเตี๋ย
พี่พีมาด้วยครับ
เดี๋ยวเขาก็เราจะเดินไปอาบน้ำมีพาหลานไปหายายายก่อน คุณยายอยู่ไหน
ไปเอาเสื้อผ้าจะไปอาบน้ำ
คุณย่าหนูก็จะไปอาบน้ำบ่
ครับผม
นู่นนู่นไปอาบหนูยายก็จะเดินไปอาบน้ำเหมือนกัน
เนาเนาหัวกะโอ้
เอาคนตื่นไหมกับยังซี่ล่ะ
นอนดิ้นพักหลายหัวก็เลยยุ่ง
ตรงไหน ตรงตลาดอ่ะมันจะมีที่อาบน้ำอยู่ใช่จ๊ะ มาแล้ว อาบน้ำพะนายาย
เตรียมเสื้อผ้านะ
เออหาเสื้อผ้าไปอาบน้ำมาสั่น
ใส่ละลูก
จัก
มองนั้นเพิ่นให้อาบอยู่เด้แต่ว่าต้องหยอดเงินอาบ
ใส่ ใส่
มองอันตลาดน่ะ
เอาผู้แม่ไปแล้วคือว่าบ่ได้อาบ
เพิ่นไม่อาบเด้อ
อืม
เอ้ยไม่สิอาบเสร็จละบัดนี้
ก็นั่นแล้วก็จังว่าพักกันเว้าอยู่นี่
เออเบิ่งหนูสิไปหาเซอร์เวย์ให้ว่าหมองได้อาบได้เดี๋ยวสิแยงมาบอกเด้อ
จ้าจ้า
อุ้ยพี่น้องเมืองลานคอยดู อ่ะพี่น้องคะให้หลานมีความเป็นความส่วนตัวให้หลานนอนก่อนอย่าลูกคือจีมานอนอย่างเงี้ย
อาบน้ำขวดไหมไป
เอออาบน้ำขวดดีกว่า
นั่นไงน้ำอ่ะ
เราเรา
นั่นไงน้ำ
ไอ
เอาสวยหน้าเลย
ไอเราไปซื้อน้ำถังไหมเราไปซื้อน้ำถังละสิบบาทมาเทใส่กะละมังอาบไหม
เอาดอก
เอาดอเลย <laughs> บายบายเจอกันเถอะ
ทำไมเราไม่สร้างสระน้ำบนหลังคารถ
ยี่สิบอาบน้ำเนาะอยู่ที่หลังคาเนาะ
จะโอ้ยบัดนี้รถห่อนๆเนาะ
เออ
ก็สิบอกก็ต้มไก่ผุตี
เออ
โอ้ยหลานข่อยจินตนาการสูงปันพ่อใหญ่นก <laughs> เอาไปแล้วพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
บอกแค่
<laughs>